ใครจะลองลองดูว่าตัวว่าใครจะลวงใครจะลอง
ลำตัด
ไปพ้นคนทอง
พ้นเลยนะคนทองได้ไหม
ถึงทำทางจะร้อยหอ ร้อย
เหรอ
กูนี่เรือเธอตันราที่คนเขาว่าเป็นถนัด
มันปรึกษากูบ้างไหมเนี่ยกูร้องได้หรือเปล่ามันถามกูสักคำไหม
ดาเสด็จเจ็ดจังหวัดปวงชนรู้ท่านชาวโช
เวลาเขาร้องก็จำ แม่เฉาไม่เฉาทำไมเฉาโชว์
รูปร่างเหมือนเด็กที่อยู่บนดอยพ่อแม่ของน้อยยิ่งนัก กลัวจะลง
คว้าใจหายใจคว่ำไปเลยนะ โอ้สา
ชิบหายจะคว้าจะ
สาเอ้ยเอ็งคว้าลึกแค่ไหนก็ไม่โดนหรอก
ชิบหายเอาไหม
พ่อช่วงเพราะช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนอามดแดงจะคุมโปงตลอด มาอยู่ข้างมึงสา
มึงในข้างไหนชนะอยู่ข้างนั้นนะ ข้างไหนให้เยอะไปเท่านั้นแหละ
แหมบอก แหมบอกกูรูปร่างเหมือนเด็กดอยชิบหาย
ว่าจะลำพุงไปดึงพักทำไม
บอกกูรูปร่างเหมือนเด็กดอยชิบหายคว้ากระเหลี่ยงกูเลยมั้ยล่ะ
ผูมดแดงจะหักถูกคอกูก็ลำตัดตัวเต็ง
มันปรึกษากูบ้างไหมเนี่ย
แรงมีกรีมีเกล็ดจะจับหัวมึงมาคัดได้ให้เข็ด
ไม่ปรึกษาเลย ใกล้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 สิ
แล้วเอาปากดูดเม็ดแตงโมเป็นผู้
โอ้ ใจเย็น
ลองดูว่าดวงว่าใครจะลวงว่าใครจะลองลองดูว่าดวงว่าใครจะลวงว่าใครจะลองไปพ้นคนพอ พ้นคนพอจะทำเจ้าหาไม่หอ
นั่นอีตัวลูกคู่อยู่ข้างใน
เออ
ดีนะกูเจอแต่ลูกถ้ากูเจอแม่กูต้องเหนื่อยมากกว่านี้อีก
เอาสิอาสู้
มึงถามกูสักคำแล้วกูร้องได้ไหมเนี่ย
เราไม่ได้ก็เลิกเล่นลิเกไปแค่ขนมครกขายหนึ่ง
เดี๋ยวมาถีบหงายท้อง
โอ้ย
หายตาเตอกูก็ไม่จะดีด้วย
เออ
หายเจอไปแค่นมครกแล้วนมครกเบ้าแค่เนี้ย
เออ
หายกูจะหยอดถูกหรือเปล่าเนี่ย
หยอดผิดเป้าแน่
อืมเออถ้าขนมถังแตกค่อยชั่วหน่อย
ไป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 เลยลุงแดงเลิกเล่นลิเกไปเลยไอคนหนองเลง
โอ้มันเอา
ลองดูว่าดวงว่าใครจะลวงแล้วมาใครจะลอง
หักเลยนะเนี่ยหัก
ลองดูว่าดวงว่าใครจะลวงว่าใครจะลอง
ลองดูว่าดวงแล้วว่าใครจะลวงแล้วมาใครจะลองไปพ้นไล่คนห้อง
ออกไปพ้น
ไล่คนห้องถ้ามึงทำจังหวะมึงจะร้องไห้
คนพองคือท่านเจ้าหา
ถ้าคืนร้องแล้วน้องจะช้ำมันไม่ชุ่มช่ำเย็นชัด นี่ตายเรื่องลำตรงลำตัดมดแดงไม่อาจคุยโอ้ แม่ฉันเก่งฉันก็จึงนำไม่ตากลมๆไม่ชิบหายถ้ามึงก้มกูจะแทงกากกูจะแทงยำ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 ห้ามไข่ยัก ห้ามไข่ยักมามาถ้ามึงอยากท้องโย
หาแทงและห้ามยักษ์ด้วยไหม
มดแดงไม่ใช่ลำตัดตัวเต็งเออ
เดี๋ยวจำไม่ได้
ย
ขอบอกอีเขียวนกกระเต็น
วายไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เขียวไม่เขียว
ไม่เขียวเหรอ ขอบอกอีเหี่ยวนกกระเต็น มดแดงขนาดเป็นลำโตลำโต
ลองดูว่าดวงใครจะรวงแล้วใครจะรอ ลองดูว่าดวงว่าใครจะลวงแล้วใครจะรอ
ออกไปเลยพ้นเลยขุนทอง
ออกไปพ้นเลยขนทอง
ถ้ามึงทำจะมองแล้วมึงจะร้องไห้โฮ
เป็นยังไง เป็น
เพราะกูถนัดเป็นลำโต
เป็นยังไง
หรือมึงจะให้เป็นลำตวย
ลำตัวก็ ใครจะมาร้องกัน
ไอ้กำแพง เรื่องเหี่ยวกระดับยกเดียวกระเด้ง
แม่มาเจอแม่กุ้งเต้นตัวเต็งขึ้นกูหมดแรงเด้งหัวกูก็ยังโด
อ้าวน้องแดง
อะไรอ่ะ
ดังนกเลย
เรื่องอะไร
รับหน้ากัน
หัวอะไรอะน่ะ
อ่ะมาเจอไอ้กุ้งแห้งแรงเดียวกับถึงยกเดียวมันก็เด้งก็กูก็ร้องต่อมึงไง
อ่า
มาเจอแม่กุ้งเต้นตัวเต็งที่กูหมดแรงเด้งหัวกูจะโด่งมึงร้องเรื่องกุ้งกูก็ร้องหัวกุ้งเนี่ยกูร้องหัวสอนรามอะไรเนี่ย
แล้วโดนตรงไหนไม่โดน
ทำไม
ทำไมไปโดนจิ้งหรีดขาวเขาเลยไง
โดนตรงที่ทายจะมองไม่ได้แต่ด้วย
ทาไม่ได้เอาภาพคือ
ชอบใจนะ
อืม
หำจัง
อืม
ตังอยู่ครบ
นะ
ล้อซีบอีกแล้ว
มึงอย่าดีกว่ามาวัดตะเสียประวัติจังว่า
มามาสิมาแม่มามามาให้ไอ้หมามันขึ้นโม่
ว้าว แม่
เพียงกูกระดับยกค่อยๆผงมดแดงกระลอยติดคือ
นี่ถ้าหัวมึงดำกูจะดำดื้อๆกูจะแทงให้ร้องอื้อหือโมโห
ไอ้พวกกระจอกปากจับใจอย่ามาเข้าใกล้แม่ กว่า
อุ้ยแมว กิ่วผิวเต้งกว่า มารักกันดีกว่าคนโก
แม่เล่นตัวซะด้วย
เนื้อกูหอบกว่าเกินดี
เนื้อหอม
อย่างไอ้มดไม่มีสกุล
ว้าว
พอเปิดจุกเหม็นเฉาสะยิ่งกว่าเราเทียงทุนมึงรู้ไหมตรงที่ทุนทุนแล้วมันโชยโช
แฮะ ตรงไหนวะ
อีตรงที่ทุนทุนแล้วมันโชยโช
โอ้
ว่าของกันแหมแหมพี่มิตร แหมเหม็นกันจังเลยพวกแก
ทำไม
กูเห็นวันๆไม่ทำอะไรแล้วขับรถตักตักตักเดี๋ยวบ้านโน้นบ้านนี้ไม่เพราะอีของเหม็นนี่เหรอ
ไอ้มิตร กูจะบอกมึงสักอย่าง
ทำไมครับ
มึงจำเป็นตำรามีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลาน
ครับอ่ะ
ของเหม็นนะของจริง
จริงอ่ะ
อืม
อ๋อ
ของแท้
ของแท้ด้วย
เออ
อย่างนั้นที่บ้านของผมของแท้เลยแหละ
ทำไม
โคตรโคตรเหม็น เหม็นฉู โอ้โห
พระของเขาแม่เล่นกันมา
ใช่ไหม
อีอีนี่ก็ไม่จบจบยากจริงๆอีตัวนี้
กูไม่จบหรอกกูจะร้องจนกว่า เสียอุ้มจะควักตังค์มาตบหน้ากูเนี่ย
ผู้ใหญ่อุ้มผู้ใหญ่อุ้ม
เดี๋ยวกูจะหัก
หนูจะเรียกเสียอุ้มหนูพูดเนี่ยกันจะเรียกอะไรของหนูดิเรื่องหนู
เออมึงไปเรียกมึงไปเรียกเสียอุ้มไม่ถูกหรอก
ทำไม
ทำไม
ไม่เชื่อมึงลองเข้าไปอยู่ใกล้ๆสิ
ทำไม
ทำไม
เดี๋ยวผู้ใหญ่เขาอุ้มมึงเองเนี่ย
หนูอยากเป็นอุ้มหนูอยากเป็นอุ้ม
เดี๋ยวโดนถีบไปโน่นนะมึง
พอของเขาไม่เล่นกันมา มึงมา ยึดให้หมดผัวกูมาแล้ว
ขอบคุณท่านพี่ผู้ใหญ่อุ้มเนาะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
อันนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อุ้มใช่ไหมคะ
ผู้ใหญ่ครับดูด้วยนะครับว่าหน้าเวทีมีอีกคนนะฮะ
ขอบคุณ
อ๋อมาแดงนี่เลยครับ
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาเป็นแรงเชียร์แรงใจ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่เนาะ
มีผลพลอยได้
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณมากโอ้หัดไว้หนูหัดไว้ต่อไปได้เป็นแม่ยกลิเก
ขอบคุณนะคะ ขอให้ผู้ใหญ่ขอผู้ใหญ่อายุมากขวัญยืนนะคะขอให้ทั้งขอให้ทั้งใหญ่และก็ยาว
ครับ
แหม
เลย
อะไร
อนาหน้าที่การงานทะลึ่งนะแก
โอ้
คิดดีๆมั่งไม่ได้ไง
เอา
คิดแต่เรื่องทะลึ่ง
เอา
พอเปิดจุกเป็นเฉาแต่ยิ่งกว่าเราเที่ยงชุนเพราะอีตรงที่ชุนชุนนะมันโชยโช
เราของทะเลเล่นกันมา จะจับหัวมึงมามาเจ็บให้
ถ้าเจอของกูสะบัดของมึงจะบุก เจ็ดวันมึงยังไม่หูบร้องโห พอ ว่าตัวว่าใครจะลวงลงใจจะลอ เราว่าตัวว่าใครจะลวงลงใจจะลอออกไปพ้นเลยนะขนออกออกไปพ้นเลยนะขนออกถ้าประทานจองจะลอย ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าไม่อยากตายกลับเมืองไปเถอะถ้าไม่อยากตาย